แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 11 ข้อ 2 เติมคำตอบ ข้อ 1 ตัวประกอบเฉพาะของ 29 ได้แก่ ตัวประกอบเฉพาะก็คือจำนวนเฉพาะที่สามารถหาร 29 ได้ลงตัว ได้แก่ 29 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ